เออ แต่ว่าสะพาน เติมแล้วพอทางด้าน สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่นะคะกับ Walk by Pinnee วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวงานเทศกาลอาหาร ที่ราชภัฏพระนคร หรือว่างานพระนครแฟร์ปี 68เฮ้ย เดินมาจากสถานีรถไฟฟ้าสีชมพู เฮ้ย นั่งมาลงสถานีราชภัฏพระนครได้เลยนะ ก็จะเหนื่อย งานมีถึง 7 กันยาจ้า ไปละ นี่มาถึง ยังไม่มืดย่ำเขาทำเพลงเราไปลุยกัน มางานแฟร์ที่ จ้าพี่น้อง เราได้มางานแฟร์ที่นั่งรถไฟฟ้ามาจ้า เออ งานเขายาวๆแบบนี้อ่ะ อ๋อ เดินเข้าไปยาวๆแบบนี้เลย ฮะงานเขาเดินเข้าไปยาวๆแบบนี้พี่น้อง อ๋อเขามีแบบกิมมิกเป็นตัวๆด้วยนะเห็นไหม อ๋อ เดินทางไหนก่อนเดินทางขวาก่อน อันนี้อะไรไฮโซโดนัท อ๋อดูตอนแรกอะนะเดินมาลงจากสถานีรถไฟอะ ประตูเข้าอีกทางนึงสมมติคนน้อยๆ พี่น้องเดินทางขวาก่อนดีกว่าพี่น้องเดินทางขวาก่อนแล้วขากลับลงออกทางซ้ายเนาะ พี่น้องนี่ผ้านี่ไงสวยเปล่า 500เอาเปล่า ด้านนี้ คือเขาผสมผสานกันนะถ้าด้านขวามือเป็นตอนนี้ก็คือขายของแต่ว่าเราจะซูม หรือโฟกัสที่ด้านซ้ายไปก่อน มันออกมีไวกิ้งด้วยอ่ะ ไอ้หนองอันนี้ไปติดหัวไป เห็นตั้งแต่ปากทางอบตอ่ะเฮ้ยอย่างนี้น่ารักอ่ะ พี่หน่องไม่เอาไปอย่างนี้น่ารักดีตรงนี้อะไรอ่ะ ของเล่นเหรอ20 บาทนึกถึงเจ้าสองแม่เนาะ
ยังคิดตอนแรกคิดว่าใช่
ไม่ใช่ครับ ไปทางนู้นอ่ะ ไปทางนู้นก่อนไหมทางนู้น ตรงนี้เป็นตรงนี้ ตรงนี้เป็นสวนเด็กเล่น ตรงนี้เป็นสวนเด็กเล่น พี่น้องกินธนาไหม โอ้โห ดูแล้ว ตอนแรกดูเหมือนจะหง่อยนะพอเข้ามาได้อยู่ มันเดินวนไปเรื่อยๆก่อน อ๋อเนี่ยเจอปลาหมึกดึงๆเหมือนเมื่อวาน เดินไปก่อนพี่น้องหายคนมุงมากอ่ะ ไข่ยำเป็นลูกชิ้นปูชิ้นปลาชิ้นปลาปู เอ๊ะต้องไปดู organize เป็นของทางทีมไหนบ้าง หาพี่น้องก่อนเดินแยกกันนี่หมู อ๋อเขาขายนี่ไงครับ นี่ขายตรงนี้ด้วย เฮ้ยร้อน ร้อนคนเยอะมาก โอ้ โอ้ยอากาศมันอ้าวเฮ้ย เป็นโซนแบบ บ้านฟ้า โมจิรสผลไม้ชีส ขนมต้มของ ข้าวโพดมะพร้าวอ่อน ของทอดมะพร้าวอ่อนเหรอ กินอะไรดี บางครั้งก็มาเจอร้านแปลกๆเหมือนกันนะ ไป ไม่ได้เห็นเงียบๆไปเพราะฮอตนะ เออ ที่ มันเป็นขาหมูกรอบ โอ้ยเบื่อว่ะ ว่าโกโก้ เฮ้ยร้อน อ๋อ โอ้ยนี่ไงเป็นชีสเค้ก พี่น้องเราต้องเอาน้ำอะไรที่มันชื่นใจหน่อยไหม
ก็นี่ไงกำลังมองก็อยากกิน
พี่น้องขนมโบราณเอาเปล่าขอโทษค่ะ
เรานี่ด้วยกันนี่แหละกินทอดทะเลน้อยมันเป็นยังไง
เออ ไป พี่น้องเค้กนี่น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะจิ๋วจิ๋วอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ เขาเคยขายปังจิ๋ว แหวนอะใหญ่
เอาไว้เป็นรูปหลังปลา
ของอีบุ๊กมา
ก็
ยำหอยแครงดิ น้องบีบีหมูกระทะ อ๋อฝั่งนี้เนี่ยเส้นที่เดินมาเรื่อยๆลึกมากเลยเดินมาทางนี้จะเป็นของร้านนักศึกษาแล้วนะขวามือบินอะ แต่บินยังไม่ได้ถ่ายอะไรนะคะดูดิ เด็กเดินอุ้ย ใช่เพราะว่าตอนแรกคาดหวังความแบบคึกคักเหมือนเวลาเรามางานเกษตรแฟร์ แต่ตอนนี้เห็นแล้วเห็นเด็กน้อยเนี่ยให้เรายี่อุตสาหกรรม มีขายยำหอมดูดิเด็กเสียงดังเชียว โกมินก็เป็นบุฟเฟ่ <laughs> บอกโกมิน อ๋อนี่เดินไปถึงไหนอะ โอเค อ๋อนี่ไงเวทีอยู่ข้างหลัง นะครับ อ๋อ เขาด้วย location ของทางม.ราชภัฏพระนครเขามีความเป็นยาวๆตรงๆอ่ะ เขาก็จัดมาแล้วนี้ก็เป็นเวทีนี่ อ๋อก็หมดแค่นี้เลยเหรอ เนี่ยแกมีกิจกรรมในส่วนของตองมหาลัยมั่งแหละเนี่ย บริษัทเขาให้เขาชวนเล่นเกม เขาชวนเล่นเกม พี่วอลล่าไม่เล่นเหรอคะเล่นเกมกับน้องเขา <laughs> อันนี้ไปเดินกลับแล้วนะ ดูดิเห็นความคนน่ะเยอะมาก ว่านี่ไงหอยนี่ เคยกินที่นู่นเป็นหอยเชลล์ย่างพี่น้องเคยกินย่าง อร่อยนะมาจากปากเกร็ด
ที่พระราม 3นั้นปะ
คือกันแต่เจ้านี้เลยเป็นซื้อที่ปากเกร็ดแฟร์ คณะเป็นเล็กถูกนะ โอเค และพอด้านขวามือบิน ก็จะเป็นร้านทางเดิมแล้วพอทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นร้านของนักศึกษา เนี่ยน้องนักศึกษาขาย เรากินอะไรลูกชิ้นลูกเชิญลูกชิ้นปิ้งอะไรเขาเปล่า ซื้อน้ำ ต้องโอ เดี๋ยวไม่หน่องไงซื้อน้ำปั่นยังไงน้ำปั่นเขาบ้าน ยำแหนมเป็น ปัจจัยหลักของพี่น้องค่ะ นี่เราขากลับเราก็จะมาอุดหนุนนักศึกษา ไอ้ พี่น้องจะจามหรือจะจาม เป็นคนอยากให้พี่ได้กินของหวานๆชื่นใจ
คือต่างคนต่างเข้าทุกทีเราก็คิดว่าเอ๊ะ มันทำไมไม่ปั่นวะ
ฮะ <laughs>
แต่เราไม่ได้ซีเรียส
ไม่เขาไม่มีป้ายบอกด้วย หมูกระทะย่างให้พี่
เห็นไก่ย่างตรงนั้นดูน่ากิน
ใช่ แล้วตรงนี้ร้านใหญ่ๆก็น่ากินนะจริงๆอะดูเขาดูน่ากินหมดพี่หน่อง แต่เราอะคาดหวังกับความเป็นแบบว่าเป็น บิ๊กอะนะบิ๊กอะ ดูไก่ย่างดูดิคนฮอตเลยนะมันร้อนนะพี่หน่องน้ำมันอ้าว
นะ
อากาศมันอ้าว
ฝนมันตกรอบทั่วไปแต่ว่าไม่ตกใน
ใช่ไหม มันต้องซื้ออะไร ที่เดินเนี่ยไม่ได้พูดอะไรเนี่ยเพราะว่ามันฮอตอะ <laughs> พอแล้วนี่ก็เดินเหงื่อไหลตอกแตกตอกแตกตอกแตกแตกเอาทิชชู่มาก็มือไม่มีหยิบทิชชู่อีก ไหนนะ โอ้ ห่อเขาย่างกับแบบนี้น่ากินอ่ะ ห่อ โคตรมะพร้าวอ่อน ขนมต้มโคตรมะพร้าวอ่อนนั่นโมติผลไม้
ร้อนเต็มเลย
ดูตอนพอตอน6 โมงคนเยอะเนาะ ผัดไทยมีเป็นแบบคาโบนาร่ามีผัดสปาเกตตี้หมูจริงๆนะ พอ6 โมงเย็นไงคนเริ่มมา คนนี้ ขายเป็นต๊อกด้วยนะไป มีป้ายเขียนว่าหมาล่าตรงนี้
เพื่อนที่นอนนี่เท่าไหร่
250มันเป็นผ้าแบบดีอะเย็บดีงานดีอะพี่
ไม่เอา รู้
ดูสายใหม่เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไป เมื่อกี้เราตรงเข้าไปข้างในก่อนเรายังไม่ได้ลองเลี้ยวขวาตอนนี้เราจะลองเลี้ยวขวาของปีนะเพื่อจะไปดูโซนเครื่องเล่น เฮ้ยดูคนมีความหนาตานะจะว่าไป แต่พี่หลังน้องประมาณเลยโล่งๆให้อย่างชั่วหน่อย เมื่อกี้ไปเดินแบบโอ้โห ฮอตอะโอ้โหดูกลิ่นทุเรียน นี่ขายเป็นต้มยำปอประเทือง เขาขายเป็นต้มยำเกี๊ยวพี่ แว่นตา เครื่องเล่นอ่ะก็จะมีเนี่ยตกปลาโอ้โหทุกคนได้เยอะอ่ะ ตัวจิ๋ว อ้าวน้องมันจะกึดกึด ต้องไปเดินทางอื่นก่อน หลังจากที่เรารอ จงไหมเรารอลุ้นว่าเขาจะกรี๊ดไหม เพราะทาคาร่าไม่หมุนอะ จุดเนี้ยบ้านลมไฟดับแล้วดูพับลงมาเลยอ่ะต้องรีบเรียกเด็กน้อยออกมาก่อนอ่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็รีบวิ่งมา โอ้ยเด็กกำลังสนุกเลยอ่ะแล้วก็ดูไฟดับ อันนี้เป็นจุดที่เราต้องสังเกตสังการนะคะถ้าเวลาเกิดเหตุอ่ะ ต้องดูลูกหลานเรานะคะ วุ่นวายมากหรอกแต่ว่าเขาจัดทุกอย่างเป็นโซนแล้วก็เดินแบบไม่ได้ใช้เวลานานนะคะ
เมื่อวันนั้นพี่เห็นใน TikTok
ใช่ มันเป็นเตาจิ๋ว เห็นหลายงานแล้วพี่แต่ว่าน่ารักดี
ผู้ชายคนนั้นนั่งทอดกินดังมาก
ไป เห็นไหมพิมมาเที่ยวงานในเมืองมั่งในกรุงเทพแต่ปกติชอบไปกรุงเทพชั้นในอันนี้เรามาอยู่ถนนย่านแจ้งวัฒนะนะแล้วก็กิ๊บเก๋ด้วยนั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูมา ให้มาลงสถานีม.ราชภัฏพระนครได้นะคะ งานมียาวถึงวันที่7ใครอยากเที่ยวอยากผ่อนคลาย อยากมาหากิจกรรมอะไรสนุกๆหลังเลิกเรียนหลังเลิกงานนะแวะมาได้ ยาวไปถึงวันที่7เลย วันนี้วินกลับกันแล้วนะ กลับลาพอไม่กลับผู้คน เห็นแล้วเดินเดินมีหอบไม่หอบแต่ไม่ได้เดินยากเดินอะไรนะเพราะเขาเดินเป็นเส้นเดียว เอาเป็นว่ามาเที่ยวได้นะครับวันนี้ Pinnee ไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ